ก็ดูตัวชี้วัดมาตรฐานเท่าไหร่รู้แล้ว ตัวชี้วัดว่าออกยังไงนะคะ เนี่ยนะคะทำไมเราจึงต้องวิเคราะห์วิเคราะห์ไปทำอะไร
เออ ก็เลี้ยวซ้าย
วิเคราะห์เพื่อให้รู้ว่า ให้รู้เขารู้เรารู้ลึกรู้รอบ รู้กว้าง เพื่อนำมาแก้ปัญหาว่า เราจะแก้ปัญหาอย่างไร และลงมือจัดอย่างจริงจัง ไม่ใช่รอแหละนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ๊ยปีหน้าถึงค่อยเอาใหม่ อย่าคิดแก้ตัว อยู่เสมอ บางครั้งปีนี้ไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่
มี
เนี่ยใช่ไหม
มีวัคซีนไหมคะ จะได้ฉีดเข้าไป
ต้องขยันขยันขยันท่องไว้ทำอย่างไรถึงจะได้ ไม่มีอะไร ย่อท้อเท่าเรารู้ลึก รู้รอบ รู้กว้าง รู้เขารู้เรา ไม่จากการวิเคราะห์มาไม่เคยที่จะออกนอกประเด็นที่เขาวิเคราะห์มาให้เราเลย เขากำหนดมาเนี่ยข้อสอบเก่าๆออกมา ปีนี้สมมติ เช่น วิทยาศาสตร์สมมตินะเงามองข้างนี้ เออไอไออะไรเนี่ยท้อนแสงเขาน่ะ ปีต่อไปเขาออกมาข้างนี้ แค่นั้นเอง เขาย้ายข้าง ไม่มีอะไรเลยคือตัวชี้วัดเดิม ตัวชี้วัดเดิมนะคะ ข้อสำคัญนะคะวิเคราะห์ข้อสอบเนี่ยนะคะเป็นการจัดศึกษาของเรามีสามส่วนนะสามส่วนที่เราจะต้องหนึ่งเราตั้งวัตถุประสงค์ว่าทำยังไงเราจะ O-net สูง เราตั้งไว้ละนะกิจกรรมการเรียนการสอนสอดคล้องไหม ตามวัตถุประสงค์ตั้งไว้ไหมตามตัวชี้วัดไหม ถ้าเราสอนตรงตามตัวชี้วัดที่เขาออกมา เราจะไม่สอนทั้งเล่มนะคะ ปีนึงไม่จบค่ะข้อสอบยี่สิบข้อสั่งเลยเขายี่สิบข้อไม่สิบไม่ทันสั่งเฉพาะตัวชี้วัดที่เขาจะสอบ นี่เอาข้อสอบหลังจากนี้เอาข้อสอบที่เขาออกมาเนี่ยมาติวมาให้ทำมาให้ลอง เด็กครั้งแรกมันก็ผิดคล้ายความว่าเด็กไม่มีใครได้เลยใช่ไหมคะเราก็ชี้แนะไปนำไปครั้งแล้วครั้งเล่าตอกย้ำซ้ำทวนนะคะ เดี๋ยวเขาก็ได้นะคะได้ พอจะปุ๊บอ๋อ เหมือนที่เราติวเลยอ๋อเหมือนที่เราทำเลย อันนี้คือคำพูดของเด็กพูดออกมาครูแค่เหมือนที่ครูมาติวเลย เนี่ยเขาพูดอย่างนี้นะคะนี่คือคำพูดของเด็กนะคะ เสร็จแล้วกิจกรรมต้องสอดคล้องกับประสงค์นะคะ ว่าที่เราตั้งเป้าไว้คือยังไง ประเมินก็ต้องประเมินสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ กับการจัดกิจกรรมสอน ไม่ใช่วัตถุประสงค์ตั้งไปทางนึงประเมินไปทางนึงสอนไปทางนึงถึงเป้าหมายไหมคะไม่ถึงนะคะไม่ถึงนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งไว้ให้สำคัญที่สุดเลยนี่คือตัวนี้นะคะ อันนี้คือองค์ประกอบทั้งสามมีความสัมพันธ์กันสัมพันธ์ยังไงดูนะคะ วัตถุประสงค์เป็นเป้าหมายของการจัดการศึกษา และเป็นตัวบ่งชี้กิจกรรมการเรียนการสอน และการประเมินผลนะคะ กิจกรรมการเรียนการสอนเป็นกระบวนการที่จะทำให้นักเรียนผู้เรียนและพัฒนาไปตามวัตถุประสงค์และเป็นแนวทางของการประเมินผลนะคะ อันที่สาม ส่วนการประเมินผลเป็นเครื่องมือชี้วัดผล เพื่อให้รู้ว่า อะไรเกิดขึ้นกับผู้เรียนบ้างได้ตามนั้นไหมตั้งใจไว้ไหมเป็นเครื่องมือวัดที่เหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอนต้องเหมาะสมด้วย ไม่ใช่ว่าวัดอะไรไปก็ไม่รู้ที่ว่ามันจะไม่เข้ากับวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้นะคะทั้งสามอย่างนี้สำคัญมาก ถ้าสอนไปทางวัดไปทางกิจกรรมไปทางไม่มีทางมาบรรจบกันฉะนั้นต้องให้มันสัมพันธ์กันนะคะจะตั้งอะไรไว้สอนยังไงวัดอย่างนั้น ทำอะไร ทำกับใครผลเป็นยังไงนะคะ ดังนั้นการประเมินผลจึงมีความสำคัญอย่างมากต่อการจัดการศึกษานะคะนี่แหละเป็นสาเหตุสำคัญที่พวกเรา ที่มาวันนี้ มาเป้าประสงค์เพื่ออะไรเพื่อว่าทำอย่างไร O-NET จึงจะสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตามนโยบายของเขตพื้นที่ว่า แล้วก็ของชาติด้วยนะคะว่าทำอย่างไรนะคะก็มาช่วยกันก็ก่อนที่จะให้คนอื่นมาช่วยเราเราต้องช่วยตัวเราเองก่อนนะคะว่าทำยังไงนะคะ ข้อดีที่ตามมา หลังจาก O-NET สูงแล้วเนี่ยนะคะคือนะคะ จะทำให้ผลผลิตสูงขึ้นถ้าทำตามนี้ทำ step นี้นะคะสูงขึ้นแล้วก็ผลดีต่อการเลื่อนวิทยาฐานะใครยังเป็นชำนาญการอยู่ก็จะได้เป็นชำนาญการพิเศษ ใครเป็นชำนาญการพิเศษก็ได้เป็นชำนาญการเป็นเชี่ยวชาญเป็นเชี่ยวชาญพิเศษนี่คือผลตามมาที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือเป็นผลต่อการประเมินนะคะประเมินต่างๆไม่ว่าเป็นครูดีเด่นครูอะไรทั้งหลายทั้งมวลเดี๋ยวนี้ดู O-NET แล้วก็ดูผลสัมฤทธิ์แล้วก็ดูตรงนี้นี่คือสิ่งที่ตามมา อย่างเช่นโยมมาหา โอเบก Award ถ้าไม่มีสมสผ่านถ้าไม่มี O-NET สูงขึ้นขาดผ่านขั้นต่ำขีดขีดแก่ล่างของระดับเขตระดับชาติมันมีข้อข้อข้อหรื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 อนะคะมันจะสูงขึ้น และต้องคำนวณเป็น T-score ด้วยปัจจุบันนี้นะคะน้องๆทั้งหลายที่จะส่งเชี่ยวชาญทางการพิเศษก็ต้องคำนวณเป็นค่า T-score ระหว่างผลสัมฤทธิ์ O-NET เอ็น ที ก็แล้วแต่นะคะ เนี่ยครูต้องทำอย่างนี้เพื่อเพื่อนักเรียน เพื่อโรงเรียนเพื่อตัวเอง อย่าทำอะไรเพื่อตัวเองอย่างเดียวไม่มีผ่าน ลงที่ประเมินเชี่ยวชาญนี้ ทำอะไรเกิดขึ้นกับนักเรียน ทำอะไรเกิดขึ้นกับโรงเรียน ทำอะไร